ปั้นปาดอะไรจะมาปั้นเลือดแทะจอย
พลัสเตอร์บอกว่ามึงเอนจอยอ่ะมันเหมือนมึงเลยกูเปลี่ยนใจแล้วกูว่ามึงเกินกูไปเยอะเลยจอย
โอ้ สี่ลูก เยอะอะ
ตอนแรกกูก็ดูตื่นเต้นพอไอ้จอยพูดเริ่มไม่ตื่นเต้นแล้ว
ฟิลเตอร์อะไรเนี่ยสวยจัง
อุ้ย
อุ๊ยขอโทษค่ะพี่สตรอเบอรี่คัพเค้กป่ะคะ
ใช่ค่ะ
ใช่จ้า
แพรวานะคะ
จริตเดียวกันเลยนะ
ชัดเลยชัดสุดๆ แพรพัด
แพรพัดนะ
นัดจอย
ที่แท้ทรูนะครับคือต้องบอกว่า
อันนี้คือที่มาของรายการเลยป่ะเนี่ย
คือกูจะบอกว่ารายการแพรพลัสนัดจอยทุกคนถามหมดว่าใช่นัดเอนจอยปะ
ใช่
นี่ไงวันนี้จอยก็มาจอยด้วยแล้ว
แต่ว่า
จอยวันนี้พาน้องมาจวดที่เสน่ห์ลาบก้อยเป็นร้านในดวงใจของน้องแพรเองร้านเนี้ยจริงๆแล้วคนเยอะมากถ้าตอนกลางคืนดึกๆอ่ะคนจะเริ่มเยอะแล้วต้องแบบเขียนมันเขียน
วันนี้
เขียนคิวเหรอ
ชื่อแล้วก็เขียนคิว
โอ้
แล้วเขาจะตะโกนเรียก
ย
ไม่อยู่
ใครที่ไม่อยู่นะมึงรอเสียบเลย
ทำไงอ่ะ
คุณแอปเปิล2ที่ คุณแอปเปิล2ที่ แอปเปิลค่ะ ไม่ใช่แค่กูคนเดียวที่คิดเพราะกูหันไปอีก2คนข้างๆเขาก็เตรียมจะเป็นแอปเปิลเหมือนกับกูเหมือนกัน
ร้านนี้ก็แบบว่าที่เราเลือกไว้เพราะว่า Enjoy อ่ะเป็นสาวอำนาจพวกเราก็เป็นสาวขอนแก่นไงเราก็เลยแบบว่ามาจวดกันหน่อยมาจอยกันหน่อยวันนี้สั่งกับข้าวไว้เยอะมากคิดว่าเป็นเมนูที่น้องจอยแบบว่าชอบสุดๆ
ถูก กูอยากรู้ว่าเด็กอำนาจเจริญเขา กินข้าวเหนียวยังไง
ป๊าดมึงแต่งตัวแรงอยู่นะวันนี้
อุ้ย เดี๋ยวก็รู้อะไรนะ
แต่งตัวแรงพวกกูเป็นคนรับใช้ไปเลย
ไม่วันนี้เบามากจริงๆไปจ้าไป
น้องจอยคะเดี๋ยวเข้าไปนั่งข้างใน
ไป
สวดๆกันจ้า
เอ้ยเอ้ยเอา
สั่งอาหารมาเยอะมากแต่ว่าเมื่อกี้กูแอบข้องใจนะทำไมมึงต้องปั้นข้าวเหนียวแบบ ทำไมอ่ะ
ไม่เขาเตรียมไง
ไม่แต่มึงก็
ไม่บ้านหนูอำนาจเจริญอ่ะคือเวลาจะกินให้อร่อยข้าวเหนียวให้อร่อยอ่ะคือเขาต้องปั้นให้แน่นมากๆเลยแล้วเขาก็ถึงจะกิน
มันโอจีจริงๆนะอำนาจเจริญอ่ะกูจะบอกอะไรให้อ่ะจอยจอย
อ่ะ
อยากแดกอะไรแดก มึง
มันก็ต้องอย่างนี้แหละอมน้ำ
ปาดปั้นปาดอะไรจะมาปั้นเลือดแทะจอย
ไม่มันต้อง ก็จิ้มแบบปลาร้าอย่างนี้อืม
คือข้าวเหนียวเนี่ยมันเป็นสัญลักษณ์ของความแบบอีสานแล้วก็ข้าวเหนียวแต่ละที่เนี่ยรสชาติไม่เหมือนกันอย่างข้าวเหนียวทุ่งกุลาร้องไห้อร่อยอยู่นะ คือทุ่งกุลาร้องไห้เนี่ยมันเป็นเขตแห้งแล้งปลูกยาก
มีความรู้อ่ะ
มันปลูกยากพอถ้ามันปลูกอ่ะมันก็จะอร่อยผิดปกติใช่ไหมใช่มึงอร่อยจริง
จริงเหรอ
ก็ของหากินยากก็ต้องอร่อยไง
แล้ว ใช่ใช่ก็เหมือนพวกเราไง
ของหากินยาก
กินง่ายเหรอ สุดท้ายแล้วจะบอกว่าการปั้นข้าวเหนียวเนี่ยมันเหมือนความแบบใครปั้นแน่นๆนะคนนั้นรักเยอะ
ยังไงอ่ะรักเยอะคืออะไรอ่ะ
คือเข้าใจความหมายไหมว่าฮักกันคือปั้นข้าวเหนียวอ่ะมึง
ฮักกันกลมเกลียวคือปั้นข้าวเหนียวติดมือ
อ๋อ เออก็จริง
ถึงว่าถ้าเราเป็นครอบครัวเดียวกัน
ป๊าด เพราะว่ามันกลมแต่ว่าตอนนี้เค็มเค็มเค็ม กูบอกเลย
เออมันแบบเหมือนพอปั้นถึงจุดหนึ่งอ่ะมันจะเหมือนแบบ
มันจนแน่นแล้วอ่ะ
มันจะเหนียวเหนียวเป็นเหมือนแบบเกือบจะแป้งแล้วมันจะแบบ
อืม อร่อย
ย่างหมูย่างเผือก
มาขอลองเนื้อหน่อยอันนี้ใช่ป่ะอันนี้คืออะไรอ่ะ
เออ
อันนี้คือเนื้อย่างนี่เสือร้องไห้จริงๆร้านเนี้ยเขาดังพวกเนื้อมากเว้ยแต่ว่า
แล้วพี่กินเนื้อไหม
ไม่กินแต่กูมาบ่อยมากนะ
ไม่
ซึ่งกูทุกครั้งที่กูมาเมนูโปรดแพรวา recommend ชาวหมูอย่างเราแพรวา
โอ๊ยแต่
recommend แค่นี้อยู่ได้เลยทุกครั้งที่มา
ไม่เป็นไรวันนี้พี่ไม่ทานเนื้อเดี๋ยวหนูทานให้
โอเค
เดี๋ยวไป
เนอะอีจัด
อืม
อร่อยปะ
อร่อยเนื้อละมุนมากละมุนลิ้นสุดๆ
คือละมุนมันเป็นยังไงหรอ
จะกินให้แซ่บแต่ต้องกินแบบนี้นะจ้า
อืม
จัดหลาย
ป้าสาวนี่เนาะ
ยั่วๆเลย
มึง
ไม่
อำนาจเจริญเขาแพรวๆจังวะ
ไม่คือแตนต้องกินขนาดนี้หรอแบบนี้
ป้า ไม่อะใครจะไม่ชอบอะไรอย่างนี้ ไม่ชอบหรอกขนาดเท่านี้ ไก่แซ่บมากเลยว่ะ
อร่อยไหนลองชิมหมู ขอจิ้มแจ่วด้วย
กูไปกับไอ้จอยอ่ะแต่ว่า ส้มตำแต่ละที่เนาะแซ่บทั้งนั้นเลยนะ
ตะลึง
หมูย่างอร่อยสัส
เนื้อว่าดีแล้วคอหมูย่างก็คือปัง
เออ
อันนี้คืออะไรนะ
บักบก
บักโบก
บักบก
เหนียงวัว
กรึบมาก feel แบบกินเอ็นเคี้ยวเอ็นแล้วแบบเอ็นหมูอ่ะ เออเหมือนกึ๋น
เคียวเอ็นเป็นยังไงนะ
เอ็นมันก็กรึบกรึบเอ้ยถ้าพี่เอ็นดูหนู
ว้าย
หนูก็อยากดูเอ็นพี่
กูเพิ่ งส่งเลยเฮีย
ครั้งแรกกับพี่แพรวา
เคยกินกับจอยข้าวกอง
เจอกันที่กอง
คือฟังเรื่องเล่าจากพัดมาเยอะไงของคนนี้ไม่ได้เจอกันสักที
แต่รู้ว่า
สรุปไปเจอกันที่กองอยู่หรอก
พัตเตอร์บอกว่ามึงเอ็นจอยอ่ะมันเหมือนมึงเลย
โอ้หนูเหมือนพี่หรอหนูเสียใจอ่ะเสียใจอ่ะเสียใจอ่ะ
ก็กูมาวันเนี้ย กูเปลี่ยนใจแล้วกูว่ามึงเกินกูไปเยอะเลยจอย
ปกติกินอาหารอีสานบ่อยไหม
บ่อยเมนูหลักคือแบบอาหารอีสานเลยเวลาเราไปแบบเมืองนอกกลับมาคือสิ่งแรกคือส้มตำแล้วจะชอบแบบรสชาติเผ็ดๆ10 เม็ดก็ยังได้ จริงพี่หนูกินแบบ10 เม็ดเลยขิงปะจริงหนูกิน10 เม็ดเลย
ไส้มึงเป็นยังไงวะ
เนี่ยเป็นอย่างเงี้ย
อยากได้อันนี้แต่อยากได้แบบมันเกรียมๆ
นี่นะไก่อร่อยว่ะบักบกอ่ะ
ปลาบอกอร่อยฮะ
คือหลังจากรายการสตรอเบอรี่แล้วเขาก็จะเปลี่ยนเป็นลิ้นติดโปรจริงๆมันเคยมีเทปรายการสตรอเบอรี่เหมือนกันที่ไปแบบไปกินบุฟเฟ่อะไรอย่างเงี้ยเราก็จะไปกับพี่พาเยอะมากวันละกี่ร้าน
10
ก็เลยสนิทกันเนาะ
ใช่จริงๆอะสนิทก่อนจะเข้าสตรอเบอรี่เพราะว่าพี่อะโทรหาทุกวัน
มึงเป็นไรเหงาเหรอ
ไม่รู้เอาเบอร์มาจากไหนโทรมา
ใช่เหมือนขอเบอร์จากมึงอะไรอีดอกบอกว่าขอคุยหน่อย แล้วกูกับเขากูกับไอ้จอยก็จะชอบโดนจับให้แบบจิ้นกันอีดอก
สมัยนั้นเราจะอยู่กับพี่พัดบ่อยจนคนอ่ะรู้สึกว่ามันน่ารักมั้งอันนี้พูดเองมั้งคิดเองมั้ง ไม่แต่คือพอเราถ่ายรูปกับพี่บ่อยเวลาเราอยู่กับใครบ่อยๆอ่ะคนก็จับจิ้นเรา
ไม่เอาง่ายๆคืออย่างนี้ Enjoy อ่ะเป็นคนเป็นเน็ตไอดอลยุคแรกๆมึงแล้วสมัยก่อนอ่ะจะมียอด
อืม
follow 100,000มันยากมาก
ใช่เหรอ
แล้วสตรอเบอรี่อ่ะมี10คนกูต้องผัดวันลงรูป เพื่อปั๊ม follow ให้ทุกคน
อ๋อ คือแบบว่า
แล้วไอ้จอยตอนนั้นโดนแฮ็ก IG
เออ ไอ้ของง
จากแสนเป็นศูนย์มีกูคนเดียวแสนสรุป
ง เศร้ามากอ่ะ
ก็ช่วยกันกลับมา
ก็เลยสนิทกันแล้วแบบพอหลังๆพอเราไม่ได้ทำรายการเราก็ยังเจอกันอยู่อะไรอย่างเงี้ยพี่ๆคนอื่นก็แยกย้ายกันไปทำงานหาเงินอู้
อืมอืม
ใช่เลย
เอออันนี้แหละอันนี้แหละอันนี้แหละ
อุ้ยมีมันด้วยอ่ะมันคืออย่าง
เนื้อน่อง
ลวก ลวกเนื้อน่อง
เนื้อน่องลวก
นั่น
นั่น
เนื้อน่องลายลวก
อีสาน อำนาจเจริญจะเป็น feel อีสานแบบยังไงนะเนี่ยสำเนียงไม่เหมือนกันแล้ว
ต่างกัน
ขอนแก่นจะพูดอีสานไทยคำมือนีเขามากินลาบ
อืม
หนูก็จะมือนี้ไม่กินหลาบกับไอพัตเตอร์
เออแมน
เออก็จะแบบมีความเหนือกว่าเหนือกว่าอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออ
อ่ะมึงเอาอย่างงี้เอา experience คนอีสานเลยนะ
เอางี้
เอางี้
เอาไง
อีเหี้ย <laughs> ไม่กูกินอาหารอีสานเมนูแบบที่ประทับใจสุดๆเลยสำหรับอาหารอีสานนะมึงว่าเมนูไหน
ลาบหมู
โอเคอ่ะ
ส้มตำ
ส้มตำแล้วต้องกินที่ไหนรสชาติประมาณไหนแล้วเป็นยังไงมันมายังไงมันเป็นยังไงมันมายังไง
ไม่กินยังน้ำจิ้มน้ำจิ้มแล้วมาจุ่มน้ำจิ้มน้ำจิ้มน้ำจิ้ม
เหี้ยพอจบ
ไอชอบส้มตำกินที่ไหนเคยไปกินที่ส้มตำยายเพิง
ชอบส้มตำ
แต่รสชาติคือแบบ ผงชูรสยืนหนึ่ง <laughs> จริง แต่มันนัวนะบอกเลยว่ามีผงชูรสคือแบบอะไรก็อร่อยอ่ะอันนั้นน่าจะเป็นร้านโปรดสุดๆแล้ว
ทำไมมึงรู้วะ
ฮะ
อ่ะเพราะว่าปลาร้าเขานัวมากแต่ละร้านก็คือปลาร้าเขาก็จะต่างกันอะไรเงี้ยบางคนอาจจะชอบแบบปลาร้าน้ำใสๆบางคนชอบปลาร้าแบบปลาร้าปลาร้าอะไรอย่างเงี้ยเออมีรับหิ้วด้วยนะเอาดี
แบบ
มันอร่อยขนาดนั้นเลยเหรอมึง
ๆจริงสมัยก่อนอะเขารับหิ้วแบบมากรุงเทพเลย
มึงรับ
ถ้าลาบหมูแบบไหนที่ชอบต้องก็ต้องบ้านเกิดต้องขอนแก่น
แต่หนูเคยไปกินลาบขอนแก่นก็จะไม่เหมือนแบบที่อื่น
ต่อ
เออ
มันจะแห้งๆข้าวคั่วเยอะๆป่ะ
เออข้าวคั่วเยอะๆข้าว
กูบอกแล้วอีสานต้องข้าวคั่ว
ใช
คั่วเยอะมากเยอะแบบกินเข้าไปแล้ว
่ ไอ
มึงคืออย่างเงี้ยกูกินเข้าไปแล้ว
แบบแต่
ถ้ามีข้าวคั่ว
ถ้าที่กรุงเทพอะข้าวขาหมูย่างยังไงก็ร้านนี้
เออโอเค
คือแบบอันดับหนึ่งในใจ อร่อยมาก
เอาเหรอ
แบ่งไหม
แต่หนูให้เนื้อร้านนี้อร่อยนะแบบไปกินที่อื่นแล้วมันรู้สึกเหนียวอ่ะ
ไม่เอาเลย ผมพัดอาหารอีสานใช่ไหมพัดให้ร้านที่ชื่อว่าทองคำที่ขอนแก่นคือถึงแม้ว่า
ของแก่ ร้านนั้นไก่ทอดก็แซ่บนะ
ใช่มึงกับไข่ปิ้งนะมึงโอ้
ไก่ทอดแซ่บมาก
อืม
ยืนหนึ่งบอกเลย
จริงคือไม่ฝากวะ
ก่อนหน้านี้พี่อยู่อันนี้ปะเมืองพล
อืม
เพราะว่าเมื่อก่อนจะได้ชื่อเสียงว่าแบบพัตเตอร์แบบหนุ่มเมืองพลหนุ่มเมืองพล
ใช่ ใช่ พอตอนคมแฝกดังไงมันก็แบบเมืองพลไงคมแฝกมาจากเมืองพล
อ่าอ่าอ่า
แต่ก่อนซ้อมท่ารำเลยค่ะคมแฝกซ้อมไปซ้อมมา
มีห้าหมุนวะ
ซ้อมไปท่าซ้อมไปซ้อมมากลายเป็นนางไห พอโตขึ้นมาเป็นตุ๊ดจบวันนี้น้องจอยมาต้องไม่ธรรมดาแน่นอนไหนขอถามก่อนเมนูไหนชอบสุด
หนูชอบจานนี้ค่ะ
บักโบก
ใช่เป็นครั้งแรกที่เคยได้กิน
ใช่ไหมมึงชอบอะไร
คอหมูย่างแน่นอน
ก็มึงกินอันเดียวอยู่แล้วทีแรกกูแอบเดาสองอย่างถ้ามึงไม่ชอบคอหมูย่างมึงก็ชอบข้าวเหนียวอ่ะ
กินไปสองห่อ
พี่พลัสเตอร์ชอบเมนูไหนที่สุดคะในวันนี้
ชอบอันนี้ค่ะกับไก่ย่างน้ำตก
น้ำตก
กับไก่อะ
คือน้ำตก
อ๋อ ดูจากจานก็ได้ว่าชอบอะไร
ไม่ใช่ไก่ย่างมึงไก่ทอด
อ๋อไก่ทอด
แค่นี้หรอวันนี้พามากินแค่นี้หรอ
ไม่ค่ะใดๆก็ตาม
จอยมึงจะเรียกร้องอะไรมากมาย
<laughs> อุ้ยมาทำเป็นซอฟอีดอก
เป็นดารานะคะ
มาทำเป็นไม่วันนี้ Enjoy มาถึงย่านนี้แล้วอ่ะเขาบอกว่าย่านบรรทัดทองเนี่ยของกินเยอะมากเพราะว่าเป็นใจกลางเมืองที่แบบว่า street food อะไรอย่างเงี้ยเยอะไปหมดเลยแล้วหน้าน้องก็เหมาะกับ street ไงเพราะว่าน้องเป็นนางแบบด้วยน้อง pose ได้ดีสุดๆต้องไปอีดอกไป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 
ไม่ไปได้ไหม จ้า
เดี๋ยวเราไปเดินกินกันดีกว่าครับ
เจอแล้วร้านนี้
ร้านหนึ่งหนืบ
นุ้งหนึบไอ้สัส <laughs> นุ้งหนึบอะไรก่อน
โมจิธรรมดาหนึ่งค่ะแล้วก็เอาชีสยืดหนึ่งแล้วกันค่ะ
นุ้งหนึบ
เป็นสอง
ก็คือบรรทัดทองอ่ะมันเป็นแบบย่านที่รวมเป็นแหล่งแบบแหล่งรวมของกินอะไรเงี้ยคือเมื่อก่อนอ่ะเขาจะมีร้านที่แบบเปิดถึงแบบยันเช้าอย่างเช่นแบบร้านข้าวต้มแบบเจโออะไรเงี้ยแต่เดี๋ยวนี้เขาจะมีแบบหลายร้านมากขึ้นแล้วก็ไปแบบเป็นแบบคาเฟ่อะไรเงี้ย
เออ เออ ใช่บางร้านอ่ะเปิด24ชั่วโมงด้วยแถวนี้
เออ อร่อยนะ ปาด สำนันบอ
โอ้ย
เป็นจังไหน
อร่อย อ๋อใส่หลายๆอย่าง
มึงอร่อยตะลึงจริงๆ
อุ้ยมันกรอบมากฟังจากเสียงดูชีสดิ
อร่อยจริงปะ
โอ้ยคือเป็นแต่แซ่บแท้
อร่อยมาก
แซ่บไหม
ใส่น้ำผึ้งอร่อยมากอ่ะ
recommend ไหมถ้า
อืม
recommend ทำอย่างนี้
อืม
ทำอย่างนี้ คือเลี้ยวออกจากเมื่อซอยเมื่อสักครู่เนี่ยพอมันอยู่เส้นหลักจริงๆบรรทัดทองนะครับคือเส้นนี้ทั้งเส้นเลย ร้านอาหารเยอะมาก
มึงว่าครีเอทีฟเขาแกล้งเราปะวะไหนบอกใกล้ๆ
ถึงแล้วนะครับปาท่องโก๋นายก๊อฟนะครับที่นี่เป็นปาท่องโก๋แบบว่ายักษ์อะปักใต้แล้วมันเป็นเกี๊ยวอะสูตรของเขานะ50 ปีมาจากปักใต้โดยตรงซึ่งก็มีดาราหลายท่านมาแล้วไม่ว่าจะเป็น
พลัสเตอร์ ไม่ได้มา Enjoy ไม่ได้มาแพรวาไม่ได้มา
ครั้งแรก ก็ไม่ได้มาเช่นเดียวกัน มาสั่ง ที่เซตที่เราสั่งมันมีปาท่องโก๋เกี๊ยวกับไอ้นี่นะซาลาเปาเซตนี้50
ซาลาเปา
บาทปา
มึง
หรอ
กรอบนอกนุ่มในสุดๆเออ
หรอ ปาท่องโก๋แป้งดีจัง
ถังขยะก็ดี
นี่มาเป่ายังแซ่บเลย
ถังขยะดีมากมึง
ถังขยะดีมาก
ดี
งั้นเดี๋ยวเราไปอีกร้านหนึ่ง
ตอนแรกอะจะพาสองคนนี้ไปกินไอติมอีกเจ้าหนึ่งเป็นไอติม homemade ที่เขาจะเป็นเหมือนแบบเป็นรถเข็นแล้วแบบตอนแรกอะเขาจะจอดอยู่ข้างอะนะเว้ยเสน่ห์ลาบก้อย
มึงไปหามาแล้วไม่เจอ
แต่วันนี้เขายังไม่มาแต่ว่าเดินผ่านไปกับยศเสก็เลยอยากกินยศเส
น่ากิน
อันนี้ก็ตามอารมณ์เหมือนกัน
ก็เลยเปลี่ยนใจ
อ่ะเข้าไปข้างในดีกว่าเดี๋ยวเล่าให้ฟังยศเสคือปังสุด
ไปสั่งเพราะว่าจอยไม่เคยกิน
เออใช่อยากคุกอร่อย มิ้นชิปมิ้นชิปโคตรนมไหมโคตรนมก็โคตรนมดีนะโคตรนมอร่อย
โคตรนมโคตรนมโคตรนม
ค่ะ
โอ้
สี่ลูก เยอะอะตอนแรกกูก็ดูตื่นเต้นพอไอจอยพูดเริ่มไม่ตื่นเต้นแล้ว
ไม่คือสี่ลูกนี่คือรสชาติใหม่เขาหรือเปล่า
น่ากินมากเลยอ่ะอันนี้มันจะแบบ
มึงอันนี้น่ารักมากเลยอ่ะ
มึงน่ารักมากตอนแรกบอกให้สั่งมินิ
มันเหมาะกับพวกเราสุดๆไปเลย
เริ่มเลย พี่แพรอะไรอ่ะโยเกิร์ตเหรอ
ยาคูโยเกิร์ต The best
โคตรนมคืออร่อยจริงๆอ่ะ
มินทิปที่นี่คือปังไม่ไหว
ป๊าด มึง
อร่อยวะ
กูสั่งอะไรมาไม่รู้ที่มันเปรี้ยวๆอ่ะ
ไทยที
แซ่บมากเอาดีๆ
อุ้ยไทยทีอร่อยมาก
ไทยทีอร่อยมาก
ต้องกินชาไทยบวกกับมิ้นท์
เลิศอีจอย
เราจะได้หลายรส ไม่แย่ไม่อร่อย
รสอะไรวะ เคยกิน
หนูไม่เคย
เคยกิน
ถ้าเคยกินครั้งหนึ่งแถวเยาวราชแหละฝั่งทางนู้นน่ะยศเสแหละ
ตรงไหน
ที่มันเป็นแบบมันเป็น outdoor แล้วมันต้องนั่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 งเลยแบบนั่งเหมือนร้านชามันไม่ได้นั่ง
จอย
แล้วก็บวกกับนมเย็น
แบบเนี้ย มันไม่ได้นั่งอย่างเงี้ย
จอยเฮียมึงน้องมึงจะแดกเฮียอะไรก็ไม่รู้ เพราะว่าไปปฏิบัติธรรมมามันเลยสามารถกินทุกอย่าง mix กันได้เพราะสุดท้ายเหมือนพระสงฆ์ ใช่ไหมแต่จอยไม่เคยกินเลยเหรอ
ไม่เคยครั้งแรก ยกใส่นะ
อ้าวเปรี้ยวมากตามไปแล้ว
เสิร์ฟเมนูพิเศษให้นะ
ไอเฮียน่ารัก
โอ้ยอ่อนค่ะ
เมนูนี้เป็นเมนูลับเขาจะเรียกว่าชื่อเมนูคือ sparkling caviar
ว้า
มึง
เป็นไข่ปลาคาเวียร์ผสม sparkling wine นะ
อุ้ยไข่ปลาคาเวียร์ผสม
ค่ะ
โอ้ยขอบคุณนะคะ
sparkling wine ขอบคุณนะคะ
มันคืออะไรนะไข่ปลาคาเวียร์
เอา
ยูสุเหรอ
โทษนะเขาเสิร์ฟมาเป็นไอติม
จอยเขาให้แดกตรงนี้ค่ะเขาไม่ได้ให้แดกตรงเปลือก
อีจอยขูดเปลือกข้างบนคือ sparkling wine
บวกไข่ปลาคาเวียร์
มีไข่ปลาคาเวียร์ด้วยเหรอ
มึง กูบอกเลยเมาไข่ปลาคาเวียร์เหมือนเป็นรสนมมากขออีกรอบหนึ่งแป๊บนึงเมื่อกี้
ไข่ปลาคาเวียร์เป็นไงขอชิมทีละอย่างอะ
พอดีแบบวอดก้ามันดับ
เฮ้ยกินไอติมก็เมาได้บอกเลย
มึงไข่ปลาคาเวียร์ดีมากเลยอ่ะพอมึงกินแล้วมึงอย่างนี้เลย
เฮ้ย
อย่างนี้
เจ๊เฮ้ย
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
แต่อร่อยนะมันเป็นรสชาติแปลกๆที่ไม่เคยได้ลองกิน
เราเกินกูมองเฉยๆมึงมองอะไรตามอะไรกันขนาดนั้นไอ้จอยเขามองตามด้วย
อะไร เมื่อก่อนที่เขาออกแรกๆไอติมหม้อไฟมันดูว้าวมากเลยนะ
แล้วมันไม่ใช่หม้อไฟอย่างนี้มึงมันคือหม้อไฟนั่นเลย
หม้อไฟจริง
หม้อต้มยำ
ไม่มีใครกินมิ้นท์เลยเหรอ
กิน ไม่กินตรงไหนอ่ะ
ไหนให้ดูหน่อย
มิ้นมาก วันนี้มากินทั้งคาวหวานแล้วก็มากินแบบว่า feel แบบ street แบบนี้ด้วยคือเรียกว่าจบสวยสุดๆ
ขอบคุณมากเลยนะคะแพรพลัสนัดจอย
จะมาลูบจะมาหยิกอะไร
ยังไม่ปิดเหรอ
ขอบคุณแพรพลัสนัดจอยขอบคุณน้องจอยด้วยวันนี้มา enjoy ด้วยกัน
ๆให้น้องฝากผลงานปะ
มึงฝากผลงานหน่อยมีไหมเนี่ย
เยอะเลยอ่ะขอยืม นิ้วเท้านับด้วยได้ไหมฝากผลงานละกันค่ะละครช่อง3นะฝากเลือดเจ้าพระยานะคะรักท่วมทุ่งนะคะแล้วก็อุบัติรักเกาะสวรรค์นะคะมีเรือนธาตุอีกเรื่องหนึ่งด้วยจ้า
โอ้โหเล่นเยอะขนาดนี้
แล้วก็อย่าเพิ่งหนีไปไหนนะจ๊ะ IG ค่ะ enjoy yo PDR ค่ะ มันไม่ใช่ IG หนูไง
พัดกูไม่เคยเท่าไหร่
วันนี้
ไม่อยากแบบให้เทปพี่สนุกสนุกไงแพรพลัสนัดจอยอะไรอย่างงี้
จริงๆวันนี้ ฝากรายการพวกกูให้หน่อยดิ
ฝากรายการเลย
ค่ะฝาก Enjoy แล้วก็ฝากรายการแพรพลัสนัดจอยนะดูดู ค่ะฝากแพรพลัสนัดจอยด้วยนะคะทุกวันอาทิตย์เวลา 2 ทุ่มค่ะทางช่อง
UNM Entertainment ครับผมแล้วก็ฝากติดตาม Facebook นะครับแล้วก็TikTok ของเราด้วยนะครับถ้าจะมาบรรทัดทองนะจ๊ะ6 โมงเย็นเป็นต้นไปจบ มึงไม่ต้องเอารถค่ะมึงเดินเดินวนไปยังไงก็ได้
ได้เลย
ได้แดกไง
ได้แดก
ปิดรายการได้ยังอ่ะ
มึงมันปิดตั้งแต่มึงพูดแล้วไอ้เหี้ย เมนูเซอร์ไพรส์
จอยมากเพราะว่ามากับจอย
จอยมากเพราะว่า
ก็เลยจอยเลย ใจจอยปล่อยใจใจจอยไม่ต้องเครียดนะพี่สาวพี่ชาย ปล่อยใจใจจอย